สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เอานิยายเรื่องใหม่มาให้ฟังนะคะ รักรอหย่า บทประพันธ์พิมพ์พระพาย พากย์เสียงโดยมณีมายาค่ะ เรื่องนี้มีจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊กทั้งแบบเสียงและแบบอ่านนะคะ คุณผู้ฟังสามารถตามไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้นะคะ สำหรับเสียงพากย์ พากย์โดยแม่มณีมายาค่ะ วางจำหน่ายในรูปแบบหนังสือเสียงแบบเต็มไม่ตัดฉากเลิฟซีนนะคะ ฝากเข้าไปอุดหนุนด้วยนะคะ จะได้ใช้เสียงแม่มณีมาพากย์เสียงสนุกให้ฟังบ่อยๆค่ะ
นิยายเรื่อง รักรอหย่า บทประพันธ์โดยพิมพ์พระพาย ให้เสียงพากย์โดยมณีมายา นิยายเรื่องนี้สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ห้ามคัดลอกเนื้อหา ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือเผยแพร่โดยวิธีอื่นใดก่อนได้รับอนุญาต รักรอหย่าตอนที่หนึ่ง หญิงสาวในชุดสีฟ้าอ่อนกำลังก้มมองคนไข้ในความดูแลของเธอที่นอนรอให้เธอจิ้มเข็มลงไปบนหน้าด้วยแววตาเรียบเฉย จึงไม่มีใครเห็นว่าริมฝีปากสีชมพูสดภายใต้หน้ากากอนามัยบิดขึ้นอย่างชิงชัง แม้ใจอยากจะจิ้มหน้าเขาให้พรุน แต่สิ่งที่ทำได้คือจิ้มเข็มไปยังตำแหน่งที่คนไข้ต้องการด้วยความตั้งใจ แต่ความคิดก็ล่องลอยไปไกล ไปไกลถึงวันวานที่เธอไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมานั่งยังจุดนี้ จุดที่มีคนมากมายห้อมล้อม จุดที่แม้แต่เขาสราวิทผู้ชายที่เธอชิงชัง นอนรอให้เธอจิ้มเข็มบนหน้าของเขาอย่างไม่กลัวตาย ในวันนั้นเธอก็เป็นแค่เด็กในบ้านใจแตก ท้องจนเรียนไม่จบ และต้องลาออกจากโรงเรียนมาเป็นเมีย เมียที่ผัวอย่างเขาไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวความรักให้ เข็มขาวในวัยสิบแปดย่างสิบเก้ากำลังง่วนอยู่กับการช่วยป้าใจ แม่ครัวที่บ้านวิราการทำอาหารเพื่อเตรียมตั้งโต๊ะให้ทันเวลาเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน แต่เพราะสราวินลูกชายคนโตของคุณมลิวันเจ้าของบ้านเพิ่งกลับจากต่างประเทศปรับเวลายังไม่ได้จึงเลื่อนเวลาออกไปหนึ่งชั่วโมงเธอเป็นคนยกอาหารออกไปวางเอาไว้บนโต๊ะกลับเข้ามาในครัวเตรียมจัดโต๊ะสำหรับบรรดาคนรับใช้ซึ่งรวมทั้งตัวเธอด้วยแม้ว่าคนในบ้านนี้จะเรียกเธอว่าคุณเข็มก็ตามทีเธอไม่ใช่เจ้านายใครมาจากไหนแต่เพราะโอลานเจ้าของบ้านที่มีอำนาจสูงสุดรักและเอ็นดูเธอรับเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่สิบขวบในฐานะลูกสาวคนหนึ่งทุกคนจึงเกรงใจอยู่บ้างและเฉพาะในยามที่โอลานอยู่บ้านเธอจึงได้รับเกียรติให้ร่วมโต๊ะด้วยมลิวันไม่ได้ตั้งแง่รังเกียจอะไรเธอแต่ก็ไม่ได้วางฐานะของเธอเอาไว้ทัดเทียมกับลูกสาวลูกชายของตัวเองไม่ได้ดูรักและเอ็นดูอะไรเธอมากมายแต่ก็ไม่ได้รังแกอะไรเธอมีความสุขดีที่ได้อยู่ที่นี่สุขตามอัตภาพของเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ตายและไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเหลืออยู่โอลานกับมลิวันและมาริกาลูกสาวลงมาที่โต๊ะอาหารเริงใจสาวใช้อีกคนจึงรีบมาตักข้าวให้ เจ้าหมากยังไม่ลงมาอีกเหรอ ลูกคงปรับเวลายังไม่ได้นะคุณ เพิ่งกลับมาได้วันเดียวเอง เรากินก่อน แล้วคุณก็ต้องรีบไปทำงานนี่ มาริวันตักข้าวใส่จานให้สามีอย่างเอาใจ เพราะนานๆเขาจะมีเวลากลับบ้าน โอลานเป็นเจ้าของกิจการรับเหมาก่อสร้าง และกิจการบ้านจัดสรรในหลายจังหวัด จึงต้องเดินทางอยู่ตลอด ที่กลับมาวันนี้ทั้งที่งานรัดตัว เพราะเห็นว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวน กลับจากอังกฤษตั้งแต่เมื่อวาน เริง ทำไมตักข้าวแค่สามที่ของคุณเข็มล่ะ เอ่อ เริงใจอึกอัก หันมาหามาริวันที่พยักหน้าให้สาวใช้ ไปตามคุณเข็มมาไป ปกติเข็มไม่ได้ร่วมโต๊ะด้วยหรือไง ถึงต้องไปตาม โอลานเลิกคิ้ว มาริวันจึงทอดเสียงอ่อนหวาน เข็มเขาบอกว่าเกรง เวลาอยู่บนโต๊ะอาหารนะคุณ โดยเฉพาะตาหมากมา เขาไม่สนิท สะดวกกินในครัวมากกว่า ฉันไม่อยากจะขัดใจอะไร แต่ถ้าคุณอยากให้เขามากินด้วย ก็จะให้มา มาริกาแอบเบ๊ปาก หมั่นไส้ที่พ่อดูเอาใจใส่แม่คนนี้ซะจน เธออยากจะยุแม่ว่าระวังมันจะตีท้ายครัวเอา เพราะตอนนี้เข็มขาวไม่ใช่เด็กสิบขวบหน้าตาบ้องแบว เอาแต่ร้องไห้หาพ่อ แต่เป็นเด็กสิบแปดย่างสิบเก้าที่กำลังสวยสะพรั่ง เทียบกับแม่ที่อายุห้าสิบกว่า มันน่าคิด เข็มขาว หญิงสาวในชุดกระโปรง เสื้อแขนตุ๊กตา สั้นแค่เอว เดินออกมาจากครัว โอลานจึงกวักมือเรียก มามาเข็ม เดาว่ากับข้าวนี่เป็นฝีมือเข็มใช่ไหมลูก ค่ะคุณลุง แต่ไม่ทั้งหมด มีแค่ยำหอยแครงกับปูผัดผงกะหรี่ค่ะ หญิงสาวหย่อนกายลงนั่งตรงข้ามกับมาริกา เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ชอบเธอนัก แต่การที่เธอเลือกที่นั่งติดกับโอลาน กลับทำให้มาริกาหยักปากเหมือนจะเยาะ จะจบมัธยมแล้วนี่เรา จะสอบเข้าอะไรล่ะ พยาบาลค่ะ อืม ดีดีดี อาชีพมั่นคง ใครๆก็นับหน้าถือตา ลุงอยากให้มิ้งเขาเรียนจะตาย แต่เขาไม่ชอบ โอลานหันมาหาลูกสาว ที่ตอนนี้เรียนมหาวิทยาลัยปีสุดท้ายแล้ว แต่เป็นคณะของการโรงแรม ที่เขามองว่าหางานยาก แต่ก็ไม่มีปัญญาจะไปบังคับลูกได้ จริงไหมมิง ไปให้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคนอื่น มิงไม่เอาด้วยหรอก แกนี่มันจริงๆเลย โอลานส่ายหน้าแล้วหันมาทางเข็มขาว เราล่ะ ไม่รังเกียจงานแบบนี้แน่นะ ไม่หรอกค่ะ เข็มอยากเรียนด้านนี้ จะได้ช่วยดูแลคุณลุงคุณป้าด้วย หญิงสาวตอบขึ้นจากใจจริง โอลานหัวเราะร่าพอใจ แต่มาริกายิ่งเบ๊ปากหนักกว่าเดิม คำอะไรดังขึ้นไปข้างบนนะพ่อ สราวินในชุดเตรียมจะออกไปข้างนอก ลงมาจากห้องชั้นบน เดินเลี้ยวเข้ามาในห้องอาหาร และหย่อนตัวลงนั่งข้างน้องสาว ยื่นมือมาจับหัวแล้วโยกเล่น หน้างอเชีย รอพี่นานเหรอ นานมาก มาริกาย่นจมูก กินสักทีค่ะ ครบองค์ประชุมแล้ว เข็มขาวกินอาหารเงียบๆ ไม่ค่อยกล้าสบตาใครนัก โดยเฉพาะสราวิน ที่ดูสายตาเขาจะมองมาทางเธออยู่บ่อยๆ เธออยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วก็จริง แต่ก็ไม่ได้สนิทกับเจ้านายบ้านนี้นัก อย่างที่บอกว่ามาริกาจะวางฐานะเธอให้ห่างจากลูกๆของตัวเองตลอด ที่อยู่ประจำของเธอหากไม่ใช่ห้องครัว คงเป็นมุมสวนหลังบ้านที่เหมาะกับการอ่านหนังสือ แม้เธอกับมาริกาจะอายุไม่ห่างกันมาก แต่อีกฝ่ายก็มีเพื่อนฝูงคนละเกรดกับเธอ ส่วนสราวินเขาเป็นพี่ชายใจดีที่คอยแบ่งปันขนมให้เธอบ่อยๆ แต่มักจะถูกมาริวันกันออกไปตลอด จนกระทั่งเขาไปเรียนต่างประเทศหลังจบมัธยมปลาย สองพ่อลูกคุยกันเรื่องงาน จับใจความได้ว่าสราวินขอเวลาพ่อพักผ่อนให้เต็มที่สักอาทิตย์ แล้วจะกลับไปช่วยงานที่บริษัท เธอฟังเพลิน เสียงของเขาทุ้มน่าฟัง ถ้าเขาใช้เสียงตัวเองเอาดีทางการพากย์เสียง เธอว่าคงติดกันเกลียว เขาอัธยาศัยดี ไม่หยิ่งเหมือนมาริกา เพียงแต่ช่วงที่เธออยู่ที่นี่มาแปดปี เขาไปเรียนและอยู่ที่อื่นเป็นส่วนใหญ่ จึงไม่ค่อยได้คุยกันนัก ไงเรา ฟังตาแป๋วเลยเข็ม เขาทักและตักอาหารให้ กินเยอะๆ ผอมจนจะปลิว ที่น้องเหรอไม่ตักให้ มาริกาตวัดค้อน คนเป็นพี่จึงตักให้จนล้นจาน เอาไปเย็นน้องตะกละ อีพี่หมาก พอพอพอสองพี่น้อง เจอกันทีไรทะเลาะกันทุกที แม่ปวดหัว มาริวันโบกมือส่ายหน้าระอาใจ สองคนนี้เจอกันเมื่อไหร่ ต้องมีเรื่องให้ขัดกันทุกที ก็ดูพี่หมากสิแม่ อะไร อะไรอีก บอกว่าพี่ไม่ตักให้ ก็ตักให้แล้วยังจะมาบ่น สราวินหัวเราะขำ เข็มขาวกลั้นยิ้ม เขาหันมามองพอดีจึงบอก กินเราอย่ามัวแต่ขำ ค่ะ หญิงสาวกินข้าวไปเงียบๆ พูดเฉพาะเมื่อมีคนถาม หลังกินเสร็จและรอเก็บจานจนเรียบร้อย สราวินกับโอลานก็ออกไป เธอจึงเดินมาขออนุญาตมาริวันออกไปทำรายงานบ้านเพื่อน ไปเถอะ อย่ากลับค่ำนักล่ะ มาช่วยใจเขาทำอาหารเย็นด้วย ค่ะคุณป้า เงินพอใช้ไหม ไม่พอก็บอก ที่คุณป้าให้ก็ยังเหลือค่ะ หญิงสาวค้อมศีรษะให้แล้วเดินออกไป รอยยิ้มบางๆประดับหน้า แม้ไม่ได้ดูรักใคร่อะไรเธอมาก แต่มาริวันก็ไม่เคยปล่อยให้เธออด คอยถามไถ่เสมอว่าขาดเหลืออะไรไหม ดูแลดีเกินกว่าฐานะคนอาศัยอย่างเธอด้วยซ้ำ เธอตั้งใจว่าเรียนจบเมื่อไหร่ เธอจะดูแลทั้งคู่อย่างดีที่สุด พอคล้อยหลังเข็มขาวไปแล้ว มาริกาจึงหันมามองแม่แล้วถามอย่างจริงจัง แม่ไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอคะ อะไรของแก มันเป็นสาวแล้วนะ แล้ว คุณพ่อดูเอ็นดูมันมากขึ้นตั้งเยอะ แม่ไม่เห็นเหรอ โอ้ย พ่อแกไม่ใช่คนเจ้าชู้หรอก เขาไม่กลับมานอนบ้านตั้งกี่พันหน ถ้าจะมีเมียน้อยคงมีไปนานละ คนที่น่ากลัวมันพี่ชายแกโน่น ไม่มั้งแม่ คนที่พี่หมากคบอะระดับบึ้มบึ้มเท่านั้นแหละ จะมาเอาอะไรกับเด็กกระโปโลอย่างนางเข็ม ว่าได้เหรอ ก่อนไปเมืองนอกก็เปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่นขนาดมัธยมนั้นน่ะ นี่ถ้าพ่อแกไม่ส่งไปเรียนเมืองนอก ป่านนี้มีลูกเป็นโหลแล้ว มาริวันบอกอย่างรู้จักลูกชายตัวเองดีว่าเขาเสน่ห์แรงแค่ไหน มีผู้หญิงดาหน้าเข้ามาตั้งแต่เพิ่งแตกเนื้อหนุ่ม แล้วพ่อเจ้าประคุณก็สั่นสู้ซะด้วย แล้วแม่ไม่คิดว่าที่โน่นจะไม่ไข่ทิ้งไว้เหรอ แกนี่อย่ามาทำให้แม่กลัว มิ้งล้อเล่นหรอก ไอ้คนไกลอย่าไปกลัวเลยค่ะ ดูดูคนใกล้ตัวไว้เถอะ มิ้งว่าไม่พ่อก็พี่หมากล่ะ แกก็ช่วยแม่จับตาดูอีกคนก็แล้วกัน โอ๊ย มิ้งไม่มีเวลาแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ นัดคุณโอบไว้ เขาจะพามิ้งไปช้อปปิ้ง หญิงสาวผุดลุกขึ้น ทิ้งให้มาริวันคิดหนัก เรื่องเข็มขาวขึ้นมาอีก ไอ้สามีน่ะไม่ห่วงแน่ๆ เพราะแน่ใจว่าเขารักเข็มขาวเหมือนลูก ดูแลกันมาตั้งแต่เด็ก แถมพ่อของเข็มขาวยังถือเป็นผู้มีพระคุณ จะคิดอะไรกับเด็กนั่นก็บ้าเต็มทน ตอนนั้นโอลานมีศัตรูคู่แข่งประมูลงานกัน และถูกลอบยิง แต่พ่อของเข็มขาวเอาตัวเข้ารับกระสุนแทน เขาจึงต้องรับเข็มขาวที่ไม่มีใครอีกแล้ว เพราะแม่ตายตั้งแต่เด็กมาเลี้ยงดู เธอไม่ได้รังเกียจอะไรเข็มขาวในข้อนี้ เพราะถือว่าพ่อของเข็มขาวมีบุญคุณต่อครอบครัว แต่สราวินเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเธอ เธอก็อยากจะให้เขาได้คู่ครองที่เหมาะสม ไม่ใช่เด็กในบ้านอย่างเข็มขาว ถึงจะนิสัยดี เรียบร้อย ไม่เคยทำความเสียหายให้ระคายหูยังไง ก็ยังไม่อยากได้มาเป็นลูกสะใภ้อยู่ดี เอาเถอะ ดูท่าทีสราวินก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอะไร สราวินขับรถย้อนกลับมาเอาของที่บ้าน สวนเข้ากับเข็มขาวที่เดินออกมาหน้าปากซอย จึงบีบแตรรถและจอดเทียบ ไปไหนเหรอเข็ม ไปทำรายงานบ้านเพื่อนค่ะ หญิงสาวส่งยิ้มบางๆไปให้เขาที่พยักหน้าให้ ขึ้นมาสิ เดี๋ยวไปส่งให้ เออ เธอน่าพี่ว่าง ไม่ได้มีธุระที่ไหน แค่ขับรถไปเยี่ยมเพื่อนคนนั้นคนนี้เฉยๆ เขาบอกทำให้เธอตัดสินใจขึ้นมาบนรถเขา รถหรูที่โอลานเพิ่งถอยมารับขวัญลูกชาย เดี๋ยวไปเอาของฝากให้เพื่อนก่อน ลืมของน่ะ สราวินขับรถกลับทางเดิม หญิงสาวเอาแต่เงียบ จนเขาแอบมองอยู่บ่อยๆ เห็นมือเธอประสานบนตักและกำแน่น เหมือนกำลังเกรงเวลาอยู่กับเขา กลัวพี่เหรอ เปล่าค่ะ ดูเกรงๆนะ ไม่ต้องกลัวหรอก พี่ไม่ดุไม่กัดด้วย เขาบอกติดตลกทำให้เธออดหัวเราะไม่ได้ หัวเราะก็เป็นในเรา นึกว่าจะทำหน้านิ่งๆเป็นอย่างเดียว เข็มก็ปกตินี่แหละค่ะ ต่อปากต่อคำเป็นด้วย สราวินหัวเราะขำ เห็นใบหน้าของเธอพราวด้วยเหงื่อ จึงดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาส่งให้ เธอส่ายหน้าปฏิเสธ แต่พอเห็นเขามองดุจึงรับมา รถแล่นเข้ามาถึงหน้าประตูรั้วบ้าน มีคนสวนมาเปิดประตูให้ รอในรถนี่แหละ พี่ไปเอาของแป๊บเดียว ค่ะ เธอยิ้มรับแต่มือกำผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ไม่ยอมเช็ดเสียที เขาจึงดึงกลับคืน แล้วขยับตัวมาใกล้ๆ ยิ่งเห็นเธอตัวแข็งเหมือนโดนสาปก็ยิ่งอยากแกล้ง ไม่กล้าเช็ด พี่จะเช็ดให้ ชายหนุ่มบรรจงเช็ดเหงื่อบนขมับทั้งสองข้างให้อย่างแผ่วเบา อ่อนโยนเสียจนเธอรู้สึกเหมือนตัวเอง คล้ายกับจะล่องลอยขึ้นจากเบาะ เขาก้มหน้าลงมาใกล้อีก ใกล้จนปลายจมูกของเขา เกือบจะชนกับจมูกของเธอ เข็มขาวดูตกใจแต่ไม่กล้าทักท้วง เขาเช็ดให้เบาๆ แล้วพิจารณาใบหน้าของเข็มขาวไปด้วย เขาไปเรียนอังกฤษไม่กี่ปี เข็มขาวโตขึ้นมากเลยทีเดียว สวยจิ้มลิ้มเหมือนตุ๊กตา แม้จะแทบไม่ได้แต่งหน้าแต่งตา แต่ก็สวยใสสมวัย สวย คะ พี่บอกว่าเข็มสวย สวยขึ้นมาก น่ารักดี เออ เข็มขาวเกิดอาการเขินจัด สังเกตจากที่หน้าแดงเป็นลูกตำลึงสุกนั่น ทำไมไม่เคยมีคนชมเหรอ เขาย้อนถาม หญิงสาวส่ายหน้าแทนคำตอบ เขาวางทาบนิ้วโป้งมาบนขมับ เลื่อนเรื่อยๆ มาจนถึงปากสีชมพู แล้วกดลงไปเบาๆ หน้าจูบเป็นบ้า ดีใจจัง พี่เป็นคนแรกที่ชมเข็ม เข็มขาวไม่พูดอะไรสักคำ นอกจากนั่งตัวเกร็ง เขากลัวว่าเธอจะเป็นลมไปซะก่อนจึงผละออก สิบนาทีนะ สราวินลงจากรถ ผ่านหน้าเริงใจที่ชะเง้อมอง เพราะเห็นว่าเขาจอดรถนานแล้วไม่ลงมา จังหวะที่เปิดประตูลง สายตาว่องไวของเริงใจ เห็นหน้าของคนที่นั่งมาด้วยก็ห่อปากตาโต แม่เข็ม เป็นอะไรเรา เริงใจ มายืนตาโตอะไรตรงนี้ ไม่มีอะไรทำเหรอ จะได้บอกคุณแม่หางานให้ โอ๊ย อย่านะคะคุณหมาก แค่นี้ก็เยอะแล้วค่ะ เริงใจชะเง้อคอจนยืดมองรถ ชายหนุ่มหัวเราะ แต่ไม่ได้คิดไขข้อข้องใจอะไร เดินเข้าไปในบ้านที่ตอนนี้น้องสาวเขาไม่อยู่แล้ว ลืมอะไรลูก ลืมของฝากเพื่อนนะครับแม่ ว่าจะแวะไปหาไออิดหน่อย เห็นว่าเมียมันเพิ่งคลอด ผมก็เลยซื้อน้ำหอมไปให้ น้ำหอม เด็กที่ไหนใช้น้ำหอม ผมไม่ได้จะเอาไปฝากลูกมันนี่ครับ ผมจะเอาไปฝากเมียมัน ชายหนุ่มยักคิ้วให้ แล้วเดินเร็วๆขึ้นบันไดไปที่ห้องของตัวเอง มาริวันทำหน้าระอา ลูกชายของเธออะไรก็ดีไปหมด เสียก็แต่เจ้าชู้ ที่ทำยังไงก็ไม่หายสักที ไม่รู้ว่าหากแต่งงานแต่งการไปแล้วจะหายหรือเปล่า ไปแล้วนะครับคุณแม่ สราวินเดินออกไปเร็วๆ เพราะกลัวเข็มขาวจะรอนาน ผ่านหน้าเริงใจก็ยังรีรีรอรออยู่หน้าประตู พอเห็นว่าเขาออกไปแล้วก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามา คุณหญิงคะ อะไรของแก หน้าตาตื่นอย่างกับมีไฟไหม้ หรือว่ามี มาริวันขยับตัวอย่างตกใจ ใจเริงถลามานั่งที่พื้นใกล้ๆ แล้วบอกขึ้นหน้าตาตื่น แม่เข็มค่ะ แม้โอลานจะสั่งให้เรียกเข็มขาวว่าคุณ แต่เพราะฐานะที่ดูไม่ต่างจากคนรับใช้นัก เริงใจจึงไม่ได้เรียกคุณตามคำสั่ง ยกเว้นก็แต่เวลาอยู่ต่อหน้าโอลานเท่านั้น แม่เข็มอะไร มันก็ออกไปแล้วนี่ ออกไปนะออกไปแน่ละค่ะ เพราะรถคุณหมากออกไปแล้ว อะไรของแก เกี่ยวอะไรกับตาหมาก ก็ตอนที่คุณหมากลงจากรถ เริงเห็นว่าคนที่นั่งอยู่ในรถเป็นแม่เข็มนะคะ แกแน่ใจเหรอ มาริวันตาถลน หัวใจเต้นแรงจนต้องยกมือขึ้นมาวางทับอก แกพูดจริงใช่ไหม ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมนางเริง เรื่องแบบนี้ใครเขาล้อเล่นกันล่ะคะ เห็นเต็มสองตา ถึงจะแค่แวบเดียวแต่ก็เห็นเต็มสองตา มาริวันทำท่าเหมือนจะเป็นลม เริงใจจึงค้นกระเป๋าเอายาดมมาส่งให้ ฉันสังหรณ์ใจอยู่แล้วเชียวว่าวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้น วันนี้จะต้องสั่งห้ามลูกชายฉันเด็ดขาด น่าโมโหจริงๆ เสียแต่เรื่องนี้นี่สินะ กันไว้ก็ดีนะคะคุณหญิง ถึงแม่เข็มจะไม่ได้ดูแรงดูแรดอะไร แต่คุณหมากทั้งหล่อทั้งรวยแบบนั้น แถมหูตาแพรวๆ ใครมันจะไม่หลงล่ะคะ แล้วแก ก็ โอ๊ย คุณหญิง จะมาระแวงอะไรกับเริงล่ะคะ อย่างเริงคุณหมากไม่มองหรอกค่ะ จริงของแก อย่างแกขนาดไอ้คมมันยังไม่เอา คุณหญิงอะ เริงใจทำหน้างองำ คนเป็นนายจึงโบกมือ ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ขอบใจมากที่มาบอก แกจับตาดูช่วยฉันด้วย ฉันมีรางวัลให้ มาริวันค้นเงินในกระเป๋ามาส่งให้สองร้อยบาท เป็นค่าแจ้งข่าว สีหน้าออกแววทุกข์ร้อน วันนี้จะต้องคุยกับสราวินและเข็มขาวให้เด็ดขาด และคงต้องหาผู้หญิงดีๆ มาให้สราวินได้ทำความรู้จักก่อนที่จะเสร็จเข็มขาวไปซะก่อน ไอ้ทำตัวใส่ซื่อไร้พิษสงแบบนี้ล่ะ ผู้ชายมันชอบนัก ลงมานักต่อนักแล้ว เข็มขาวนั่งตัวลีบ จนไม่ได้ยินสราวินถามว่าบ้านเพื่อนอยู่ที่ไหน จนเขาต้องถามย้ำอีกหลายที เธอถึงสะดุ้งและบอกทางเสียงสั่นๆ แม้ว่าจะพยายามทำตัวให้เป็นปกติมากแค่ไหนก็ตาม ไปติวหนังสือเหรอ เขามองหนังสือในอ้อมแขนของเธอ ค่ะ เข็มอ่อนภาษาอังกฤษ พี่สอนได้นะ ให้พี่ช่วยติวไหมล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เข็มเกรงใจ เข็มขาวส่งยิ้มบางๆให้เขาอย่างขอบคุณ จนรถจอดหน้าบ้านเพื่อน ที่เพื่อนๆมาก่อนเธอแล้วหลายคน หญิงสาวเปิดประตูลง แต่เขาจับข้อศอกเธอเอาไว้ แค่สัมผัสเบาๆ ก็ทำให้หัวใจเต้นระรัว คะ มากันตั้งหลายคนแบบนั้น เอาเงินนี้ไป โทรสั่งไก่ทอด หรือพิซซ่ามากินกัน ท้องอิ่มจะได้มีแรงติว สราวินคว้าเงินให้สองพัน ยิ่งทำให้เธอเกรงหนักเข้าไปอีก แต่ไม่ต้องเกรงใจนะ ถือว่าพี่เลี้ยงน้อง เขาบอกอย่างผู้ใหญ่ใจดี หญิงสาวฉีกยิ้มกว้าง พอเขาใจดีมาแบบนี้ ความเกรงก็น้อยลง เธอยกมือไหว้เขาอีกหน รับเงินมาแล้วลงจากรถไป เพื่อนๆของเธอมองจ้องมาที่รถหรูเขม็ง แล้วพอเห็นว่าใครลงจากรถคันนั้นก็ตาโต โหย ไม่คิดว่าจะเป็นแก รถคันนี้ฉันจำได้ว่าตั้งหลายล้านเลยนะ การดาเพื่อนสนิทเธอตาโต ชี้ไม้ชี้มือทั้งที่รถแล่นออกไปไกลแล้ว ใครแกหนุ่มที่ไหนมาส่ง ลูกเจ้าของบ้านที่ฉันอาศัยอยู่น่ะ เขาแวะมาส่งไม่มีอะไร หล่อป่ะ ก็ อืม เข็มขาวหน้าแดงก่ำจนโดนล้อ พวกเรา ไอ้เข็มมันเขินว่ะ หน้าแดงแป๊ดเลย คงไม่ใช่ลูกชายเจ้าของบ้านธรรมดาแล้วมั้ง ลูกตาลหัวเราะร่วน เมื่อแหย่ให้เธอหน้าแดงได้ พอแล้วใครล้อไม่เลี้ยงไก่ทอด อุ๊ย รวยอะไรมายะ คุณเขาให้มาน่ะ ว้าย หล่อด้วยใจดีด้วย สายเปย์สุดๆ แบบนี้ถ้าจีบใครในกลุ่มของพวกเรายกให้ไปเลย ลูกตาลมองเงินสองพันในมือเพื่อนตาโต สองพัน ไก่แจ้โทรตอนนี้เลย เพื่อนๆของเธอกรี๊ดกราดกันใหญ่ ทุกคนก็ต่างอยากเห็นหน้าเห็นตาสราวิน เธอดันเผลอรับปากไปแล้วด้วยว่า เดี๋ยวจะแอบถ่ายรูปเขามาให้ดู เมื่อแซวกันพอหอมปากหอมคอแล้ว ทุกคนจึงตั้งอกตั้งใจติวหนังสือกัน แต่พอไก่ทอดมาส่ง หัวข้อสนทนาก็เป็นเรื่องของสราวินไปอีกสักพักใหญ่ และพอพูดถึงเขาทีไร หน้าของเข็มขาวก็แดงก่ำจนเพื่อนๆ ให้ฉายาเธอใหม่ว่าแม่เข็มแดงแทนเข็มขาวแล้ว สราวินแวะเอาของมาฝากเพื่อน อยู่คุยด้วยกันสักพักใหญ่ๆ ก็มีรถคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดในบ้าน ความสวยของเจ้าของรถเรียกความสนใจของเขาให้มองเดี๋ยวหลัง ไอ้หมาก เดี๋ยวเลือดก็กำเดาไหลใส่บ้านกู ไอ้บ้าใครวะ พระสิกา น้องเมียกูเอง อิทธิโบกมือให้น้องเมีย แล้วกวักมือเรียกหญิงสาวสวยในชุดแบรนด์เนมทั้งตัว เธอเลิกคิ้วแต่ก็ส่งยิ้มหวานมาทางสราวิน พระสิ มีคนอยากรู้จักนะ สวัสดีค่ะ หญิงสาวเอ่ยทักทายอย่างคนมีอัธยาศัยดี ผมสราวินครับ เรียกหมากก็ได้ ยินดีที่ได้รู้จักครับ เช่นกันค่ะ เดี๋ยวมาคุยด้วยนะคะ พี่เพชรเขาโทรฝากภาษีซื้อของ เดี๋ยวเอาของเข้าไปให้เขาก่อนขี้เกียจฟังบ่น หญิงสาวขอตัวออกไป ทิ้งรอยน้ำหอมกรุ่นจมูกเอาไว้ สนละวะ ไม่สนสิแปลก สราวินหัวเราะ ยังมองตามหลังพระสิกาไม่วางตา แต่คนเป็นเพื่อนชี้หน้า กูไม่ยกให้เว้ย น้องเมียมึงนะไม่ใช่เมียมึง หรือมึงคิดจะเคลม สราวินรีตามองเพื่อนที่ทุบหลังเขาไปอึกใหญ่ ไอ้เลว กูรักเดียวใจเดียวเว้ย แต่เพราะน้องเมียกูเขาเป็นคนดี เขาไม่เหมาะกับคนเลวอย่างมึง กูเลวตรงไหนวะ ตรงที่มึงผ่านสมรภูมิสตรีมาเยอะ แต่กูไม่ได้มั่วนะเว้ย คบทีละคน แต่ไอ้ทีละคนที่มึงว่าน่ะ มันคนละเดือนเดียว อย่างเก่งกูก็ให้ไม่เกินสองเดือน ก็มันเข้ากันไม่ได้ จะฝืนทู่ซีทำไมวะ กูไปเรียนอังกฤษตั้งหลายปี ใครคาบข่าวมาบอกว่ากูเปลี่ยนแฟนบ่อย พูดแบบนี้กูเสียหายหมด ก็ยายอันแฟนเก่ามึงไง ไปเชื่ออะไรเขา เขาโกรธกูก็ใส่ร้ายกูไปอย่างนั้นเอง เขาต่างหากที่บอกเลิกกูเอง เขาบอกเลิกก็เพราะว่าทนมึงไม่ไหวแล้วกูเดาได้ อิทธิมองเพื่อนอย่างรู้ดี เพราะรู้จักกันมานาน รู้ดีว่าสราวินขี้เบื่อแค่ไหน คบกับใครก็ได้เดี๋ยวเดียว สงสารก็แต่ผู้หญิงที่หลงคารมเพื่อนของเขาคนนี้ ต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าไปตามๆกัน คุยอะไรกันคะ เสียงใสๆของพสิกาดังขึ้น พร้อมกับน้ำเพชรภรรยาของอิทธิที่กล่อมลูกจนหลับแล้วจึงออกมาสมทบสราวินได้ทีจึงฟ้อง ผมบอกว่าอยากจะจีบคุณแต่ไอ้อิดมันไม่อนุญาต ทำไมล่ะคะพสิกาเลิกคิ้วคนเป็นพี่เขยกำลังจะตอบแต่สราวินตอบขึ้นมาก่อน มันบอกว่าคุณพศรีมีแฟนแล้วครับ หืมพศรีโสดสนิทมาตั้งสองปีแล้วนะคะพสิกาย่นจมูกสราวินทำตาโต แบบนี้ผมก็จีบได้สิครับ ไม่ห่วงค่ะ หญิงสาวหัวเราะคุยกันเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยราวกับรู้จักกันมานานสองสามีภรรยามองตากันอิทธิถึงกับโครงศีรษะแน่ใจว่าน้องเมียตัวเองกำลังหลงเสน่ห์สราวินเขาให้แล้ว มาริวันเรียกตัวเข็มขาวมาพบในทันทีที่หญิงสาวกลับมาที่บ้านหญิงสาวดูร้อนใจเพราะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะต่อว่าเธอเรื่องอะไรเพราะตอนที่เริงใจมาบอกทั้งปากทั้งตาก็ดูเยาะเย้ยอย่างไรชอบกล คุณป้าเรียกเข็มเหรอคะ วันนี้เธอออกไปกับหมากเหรอฉันเห็นเธอออกไปทีหลังเขาทำไมมาด้วยกันได้ มาริวันมองอย่างจับผิดเข็มขาวจึงรีบอธิบาย คุณหมากลืมของค่ะขับรถกลับเข้าซอยมาแล้วเจอเข็มเขาพอดีเลยให้ติดรถไปด้วย สีหน้าของมาริวันดีขึ้นเมื่อได้ยินอย่างนั้นแต่พอเห็นสีหน้าจืดเจือนของเข็มขาวจึงทอดเสียงให้อ่อนลง ฉันไม่ได้ว่าอะไรหรอกคนอยู่บ้านเดียวกันไปด้วยกันมันก็ไม่แปลกแต่เธออยู่ที่นี่ในฐานะลูกบุญธรรมของเราใครๆก็เข้าใจว่าเธอกับหมากเป็นพี่น้องกันหากมีอะไรเกิดขึ้นใครมันจะว่าเอาได้ว่าเราเลี้ยงต้อยเธอมาไว้ให้ทำเรื่องอย่างว่า เข็มขาวหน้าซีดแต่ก็บอกเสียงเบา เข็มไม่ได้คิดอะไรกับคุณหมากหรอกค่ะ ก็ดีอย่างเธอเอาลูกชายฉันไม่อยู่หรอกที่ฉันเรียกมาวันนี้ก็แค่อยากจะมาเตือนเธอว่าหมากเขาเป็นคนอัธยาศัยดีมีน้ำใจกับทุกคนโดยเฉพาะสาวๆเขาทำดีกับทุกคนใครเห็นใครก็รักก็หลงถ้าเขาทำดีด้วยก็อย่าไปอ่อนไหวถ้าเธอไม่อยากเสียใจที่เตือนเพราะฉันรู้จักแต่หมากดี ค่ะขอบคุณค่ะคุณป้า หญิงสาวมองอีกฝ่ายอย่างขอบคุณเธอเดาว่ามาริวันคงกลัวจะได้คนที่โปรไฟล์ธรรมดาอย่างเธอมาเป็นลูกสะใภ้แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะเธอก็เห็นว่ามันเจือความห่วงมาด้วย ไปพักเธอไป หญิงสาวล้าถอยออกไปและตรงไปช่วยงานครัวตามปกติเหมือนทุกวันพยายามปัดเรื่องของสราวินออกไปจากหัวกับโปโลอย่างเธออย่างไรเขาก็ไม่มีทางคิดอะไรในแง่ชู้สาวกับเธออยู่แล้วมาริวันรอที่จะคุยจริงจังกับลูกชายเรื่องเข็มขาวแต่รอจนดึกดื่นลูกชายก็ไม่กลับมาสักทีจนทนทางตารอไม่ไหวขึ้นไปนอนก่อนมีเพียงเข็มขาวที่ยังไม่นอนเพราะอ่านหนังสือดึกทุกคืนอยู่แล้วเธอได้ยินเสียงรถมาจอดเทียบคนอื่นน่าจะหลับกันหมดเพราะไม่มีใครกลับบ้านดึกมาก่อนแม้แต่มาริกาที่หากจะเที่ยวดึกก็พักคอนโดมิเนียมที่พ่อแม่ซื้อให้ตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้หญิงสาวลุกจากที่นอนตัวเองมาเปิดประตูบ้านให้ตกใจที่เห็นว่าสราวินเมาจนเดินเซไม่รู้ว่าเขาประคองตัวเองให้ขับรถมาได้ยังไง คุณหมาก เข็มขาวตรงเข้ามาประคอง เซไปหลายก้าว เมื่อตัวหนาหนักเทน้ำหนักมาทางเธอ กลิ่นเหล้าฉุนขึ้นจมูกจนต้องเบือนหน้าหนี ขับมายังไงคะเนี่ย ไม่ได้ขับเอง เอ้า แล้วใครมาส่งคะ เพื่อนน่ะ แต่พวกมันออกไปแล้ว ตาลายไปหมด ไปส่งพี่ที่ห้องหน่อยสิ ชายหนุ่มหันมามองเธอ แล้วเอียงซบศีรษะมาบนไหล่ พี่กลัวตกบันไดคอหักตายอะ ค่ะ เดินดีๆนะคะ เข็มขาวประคองเขาขึ้นบันได วงแขนหนาใหญ่โอบเอวเธอเอาไว้ กว่าจะมาถึงห้องเขาก็ทุลักทุเล เธอพาเขามาถึงเตียง แต่ตัวเขาหนักจนล้มลงไปบนเตียงด้วยกัน เข็มขาวตัวแข็ง หายใจติดขัด เพราะเขาหนักกว่าเธอมาก แถมจมูกและปากยังงึมงำอยู่บนซอกคอเธอ ไหว ยังไหวอยู่ ไหวอะไรล่ะคะ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครพามา รู้สิ รู้ดี สราวินบอก แต่ปากยังแช่อยู่ที่ซอกคอเธอ หอมจัง ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไร ไม่ได้ใช้ค่ะ คุณหมากลุกก่อนนะคะ เข็มหนัก อืม ลุกไม่ไหว ชายหนุ่มพยายามผงกศีรษะขึ้นมามองหน้าเธอสะบัดศีรษะไปมาแล้วส่งยิ้มให้ หน้าคุณเปลี่ยนนะพสิ ไม่ใช่ค่ะ นี่เข็ม เสียงก็เปลี่ยน ไหนว่าไม่เมา นี่เข็มนะคะ หญิงสาวดันเขาออก แต่คนเมาเหมือนไม่ได้ฟังเธอเลย แถมยังบอกด้วยประโยคที่ชวนให้เธอขนลุก ไม่เชื่อ เข็มไหน ไม่มี งั้นต้องจูบดูว่ารสเดิมไหม จูบ เข็มขาวตื่นตระหนก ไม่ทันจะพลิกหลบไปทางไหน มือหนาแกร่งก็รวบหน้าเธอมาไว้ใกล้ และประกบปากจูบลงมา ตาของเธอเบิกกว้าง จนดูตลก เพราะไม่เคยจูบกับผู้ชายมาก่อน เธอขยับหน้าหนี แต่ปากเขาเหมือนฉาบด้วยกาวร้อน ที่ประกบติดมาหนักหน่วง จนไม่ว่าเธอจะเบี่ยงไปกี่องศา เขาก็ตามติดมาได้ไม่หยุด แถมยังพยายามแทรกลิ้นเข้ามาเกี่ยวลิ้นของเธอเอาไว้ในปาก เข็มขาวยื่นมือมาทุบไปบนแผ่นหลังหนา ด้วยความตระหนก แต่แรงของเธอเหมือนแรงมดเข้าไปทุกที เมื่อลิ้นของเขาขยับพลิกซ้ายขวาดุนดันลิ้นเธอ ปลายลิ้นหนาดูดดึงหนักหน่วง จนเธอกลัวตัวเองจะตาย รสหวานเจือขมของแอลกอฮอล์ในปากของเขาเคลือบมาบนลิ้นของเธอ แต่นอกจากเธอไม่รู้สึกรังเกียจแล้ว กลับรู้สึกแปลกๆ เธอไม่ได้ไร้เดียงสา จนไม่รู้ว่าอาการหน่วงหนึบบนช่องท้อง และตรงส่วนนั้นมันคืออารมณ์อะไร เพราะมันมักจะเกิดขึ้น เวลาที่อ่านนิยายฉากว้าหวาม หรือดูหนังที่มีฉากเซ็กซี่ของพระเอกนางเอก แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอมาเจอกับตัว อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันมากกว่าทุกครั้งคูณไปอีกหลายเท่า เธอกำลังจะขาดใจตายกับความรู้สึกนี้อยู่แล้ว อืม อย่า เข็มขาวอาศัยจังหวะที่เขาขยับปากออก เบี่ยงหน้าหลบแล้วยื่นมือมาปิดปากเอาไว้ อย่านะคะคุณหมาก นี่เข็ม เข็มขาว หืม แล้วเข็มมาอยู่ในผับได้ยังไง เด็กดีอย่างนั้นต้องอยู่บ้าน ผับที่ไหนล่ะคะนี่ห้องนอน สราวินพยายามมองจ้องหน้าเธอ แต่เพราะไฟในห้องไม่ได้เปิดเอาไว้ มองให้ตายก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดี เชื่อก็ได้ เพราะจูบมันหวานกว่าเดิม ชายหนุ่มก้มหน้าลงมากระซิบข้างหู เข็มขาวแก้มร้อนเผาด้านเขาออกพร้อมกับขู่ขึ้น ขยับออกสิคะ เดี๋ยวคุณป้ามาเจอเราอยู่ด้วยกัน แล้วยังไง พี่น้องอยู่ด้วยกันไม่เห็นแปลก <laughs> สราวินยังคงหัวเราะ แถมยังประสานนิ้วกับมือเธอให้ยืดขึงขึ้นไปเหนือศีรษะ เข็มว่าไหม หายเมาแล้วเหรอคะ มีตรงไหนที่บอกว่าหาย ก็ลิ้นไม่พันกันแล้ว เมาอยู่แต่จำได้แล้วว่าที่นี่ห้องพี่ พี่จำกลิ่นน้ำหอมได้ แล้วก็จำกลิ่นเข็มได้ นิ้วที่ประสานกันกำขึ้นแน่น ไม่ได้ใช้น้ำหอมจริงเหรอ ไม่ได้ใช้ค่ะ ปล่อยเข็มก่อนนะคะ ตกใจไหม คะ ก็ตกใจที่พี่จูบน่ะ ก็ ค่ะ เสียงของเธอยังสั่น จะทำเป็นว่าลืมๆไม่ถือสาเพราะว่าเขาเมา พรุ่งนี้เขาก็ลืม แต่เขากลับทวนความจำของเธอขึ้นมาเสียดื้อๆ ไม่เคยเหรอ เขาย้อนถาม พอเธอสั่นหน้าก็หัวเราะ <laughs> ลืมไปว่าเด็กดี สาวๆที่โน่นอายุเท่านี้ เขาจูบเก่งกันแล้วนะรู้ไหม เข็มขาวหน้ายุ่ง เพราะไม่รู้ว่าเขาจะเปรียบเทียบฝีมือการจูบของเธอกับคนอื่นทำไม สราวินปล่อยมือข้างหนึ่งของเธอ แล้วไล้หลังมือมาที่แก้ม มีแฟนหรือยัง คุณหมากจะถามไปทำไมคะ พี่เป็นพี่ก็อยากรู้ว่าน้องมีแฟนหรือยัง ไม่ได้เหรอ พี่เป็นห่วง ยังไม่มีค่ะ เข็มยังไม่ชอบใคร หัวใจเธอเต้นแรงจนกลัวว่าเขาจะได้ยิน เพราะหลังมือของเขายังไล้แผ่วมาที่หน้าของเธออยู่